สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็อยู่ที่บ้านอีปาดครับ อ่าอำเภอกันทรลมครับ เอา Power Amp สี่ Channel นะครับ แล้วก็เต็นท์มาส่งเฮียตาลครับ อุบลสายัณต์ซาวด์ เอฟ สาม ครับ นี่เลยครับมาแล้วสวัสดีครับเฮียตาลสวัสดีครับ วันนี้เอา Power Amp
ขอบคุณเฮโนน
สี่ Channel ครับ มาส่ง แล้วก็
ที่
เต็นท์
ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่
แม่นครับพามัน เดี๋ยวยังไปกลางครับ
ขอบคุณเฮโนน
เต็นท์สองเอ้ย อันนั้นเอาขึ้นไปเลยไอ้
อันนี้ก็แม่นเนาะ
แม่นครับ แม่นเบิดสามแท่น เดี๋ยวเอาไปขันใส่แหลก เดี๋ยวตั้งก้นมันให้ ของใหม่แกะกล่องครับ อ่ะ ไป ไปเบิ่ง เอทีเฮียตาลครับ เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้านะครับ โอ้ คือลงหลายแท้เฮีย
รับก่อนนี่นี่
ฮะ
รับก่อนนี่นี่
ลำก่อนคือเฮ็ดคักแท้
ลงบ่เบิดยังเหลืออยู่ในทั้งรถ
บ่กล้าใกล้เห็นว่าใส่เสื้อหนาวเป็น สิออกมาเป็นหนาวๆก็เลยกินยารัดไว้ อู้เบสสิบสองเลยครับ โลสิบสองใบครับเฮียตาลจัดหนักลำก่อนเลยครับนี่ กลางก็วอเทคครับ เป็นอเมเจอร์รุ่น ของวอเทคนะครับ นี่ครับ เขาเอ่นว่าวอเทคอเมเจอร์ครับ วอเทคอเมเจอร์โปรครับ นี่ครับ พี่น้องเบื้องปลายครับ วอเทคอเมเจอร์โปรครับ สวยงามครับ อาจารย์คันถ่าเลยนะครับ เดี๋ยวจะตั้งข้างดากมันให้ โอ้ ไฟก็มาโพดมาโพดเลยพอเอ้ย
ไฟใส่วันเบิดเลยนี่
พ่น อู้ หมอลำก่อนเนี่ยคือโพดเลยพี่น้อง
ใช้อยู่ว่าค่าเครื่องรับเจ้าบาท
เจ้าบ่าครับ
เจ็ดพันครับ
บอกคือ ขันบ่ได้หมื่นกว่ามาสิมานี่ โอ้ยคุณครับ อุบลสายัณต์ซาวด์ เอฟ สาม ครับ จานตาล สุดยอดหลายพี่น้อง โอ้ยอลังการครับ อลังการแห้งๆเลยล่ะ ไฟแสงสีก็เต็มพิกัดครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเบิ้งข้างบนนะครับ เดี๋ยวจะขัน ใส่ อ่า ตัวนี้เป็น power มาใหม่เลยนะครับ เป็น คิว หมื่นสี่นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ โอ้ ต่อสาย อ่า power amp ตัวเก่าก็จะเป็นตัวขับโลอยู่แล้วก็จะเป็น เก้าพันสองร้อย Pro นะครับ แต่ตัวที่ใช้ขับกลางอ่าเป็น วี แซด ครับ เพิ่นก็เลยเฮียตาลเลยเปลี่ยนออกเบิดนะครับ เปลี่ยนออกก็จะเป็นอ่า เก้าพันสองร้อย Pro เก้าพันสองร้อย Pro สองแท่น
ฮัลโหลทดสอบ
ครับขับ channel ละสามดอก
ครับก็ ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณ
แล้วก็เป็น คิว หมื่นสี่นะครับขับ channel ละหนึ่งตู้ครับ
เคารพ
เพราะว่ามีสี่ใบนะครับข้างละสี่ใบขับ
ช่วงนี้นะก็จะพอมีเวลาที่จะให้ญาติธรรมทุกท่านนะครับได้
channel ละหนึ่งตู้ มาดูหัวเครื่องครับ
มีโอกาสกราบไหว้หลวงปู่พระครูโกวิทวงศานุวัฒน์
หัวเครื่องก็จะเป็น มารานี่สองหกศูนย์ เอ ครับ
พอที่จะ
แล้วก็ stage box ไมดาดี
ร่วมถวายพระไตรบางสกุลนะครับ
เอลสามสอง ครับ โอ้ ใหม่ๆเลยครับ
เพื่อเป็นการน้อมระลึกถึง
stage box ไมดา ดี เอล สามสอง
หลวงปู่พระครูโกวิทและก็เพื่อเป็นการบูชา
ไมลอยกิฟครับ ไมลอยชัวครับ
สิ่งสังขาร
แล้วก็เครื่องสำรองไฟ ซี บี ซี
ร่วมระลึกถึงคุณงามความดีของหลวงปู่เป็นการอุทิศส่วนกุศล
อ่ามอนิเตอร์ก็จะมีของ Vortex เอส เอ อี
ให้กับหลวงปู่นะครับ
ครับสองตัวตัวนี้เป็น cross สำรองนะครับ
ในช่วงนี้นะครับหากว่า แขกผู้เกียรติที่เดินทางมานะครับ
แล้วก็ มีไมลอยชัวอีกหนึ่งตัว
มีความประสงค์ที่จะร่วม
แล้วก็อ่าดี
ถวายผ้าไตรบังสุกุล
เอ็มเอ็กซ์ นะครับ booster
เพื่อเป็นบุญกุศลนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงปู่ ก็จะพอมีเวลานะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปนะครับเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ
นี่ครับกำลังขันเข้า เฮียตาลที่
ทางพระคุณเจ้าจะได้ประกอบพิธีการทางศาสนา
ที่มากมากมากแบบไหนครับ มากแบบแห้งหรือบ่แห้ง
ดังนั้นนะครับหากว่า
เอาเอาเอาธรรมดาก่อนเนาะ
ญาติธรรมทุกท่านที่เดินทางมาแล้ว
บ่ผมสิได้ตั้งไว้เถือกนะ
ประสงค์ที่จะร่วมถวายพระไตรบังสุกุลนะครับ
ครับ
ก็มีโอกาสมีเวลาที่จะได้ทำหรือว่าได้ถวายอยู่นะครับก็ในช่วงนี้นะครับ
เดี๋ยว มาดูวิธีตั้งนะครับ นี่ครับ อ่าหมื่นสี่นะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับงาน
หมื่นสี่คิวครับ
ฌาปนกิจศพนะครับจริงนะครับก็ตรงประมาณเวลาสองทุ่มนะครับ
คิวหมื่นสี่นะครับนี่ครับ สี่ channel ครับ คิวเมกาคิวหมื่นสี่สี่ channel
ก็นำเรียนให้กับแขกผู้เกียรตินะครับที่เดินทางมาจะร่วม
หนึ่งสองสามสี่
ร่วมการประกอบพิธี
อ่า volume ข้างหลังก็
ฌาปนกิจศพของหลวงปู่นะครับ
นี่ครับ
ยังทันอยู่
ส่วนของข้างหลังนะครับ
แล้วก็ท่านที่มาแล้ว
ก็จะเป็น Input หนึ่ง Input สอง Input สาม
อยากร่วมทำบุญนะครับทำบุญ
Input สี่ครับ แล้วก็ Output หนึ่ง
สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิหลวงปู่พระครูโกวิทนะครับด้านทิศตะวันออกของเมรุมาตรนะครับก็สามารถที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างได้นะครับเพราะว่า
สองสามสี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งนะครับ ตัวตั้ง
ยัง รอแรงน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับที่เดินทางมา ร่วมเป็นเจ้าภาพ
เดี๋ยวเราจะตั้งค่าอาจารย์
สร้างเจดีย์บรรจุ
เดี๋ยวเราเอาที่
อัฐิหลวงปู่พระครูโกวิทวงศานุวัฒน์นะครับ
ที่
สามารถแจ้งความประสงค์หรือแจ้งชื่อ
เอาหนึ่งพันแปดร้อยวัตต์ก่อนเนาะ
นะครับที่ทางกองบริการเพราะว่าช่วงนี้คณะกรรมการทางวัดแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับรอ
ไม่เอาสองพันเอ็ดบ่ เอาสองพันเอ็ดก็ได้ เอา
แรงน้ำใจหรือว่าทานน้ำใจจากญาติธรรมทุกท่านนะครับเพื่อร่วม
เอาหนึ่งพันแปดร้อยวัตต์ซะก่อน
ในงานครั้งนี้ด้วยนะครับตอนนี้ ซึ่งวันนี้นะครับช่วงเวลาที่ เราประกอบพิธีการพระราชทานเพลิงศพนะครับในช่วงเวลา
ก็ติ๊กลงตามกราฟนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ก็นี่ครับ
สิบห้านาฬิกานะครับก็
ติ๊กลงหนึ่งขีดครับ
ถือว่าเป็น เวลาที่ญาติพี่น้อง
สองพันหนึ่งร้อย วัตต์ก็ติ๊กลงขวามือหนึ่งขีด
ร่วมใจร่วม แรงความสามัคคีมาร่วมนะครับและงานพระราชพิธีถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
ส่วนสองพันห้าร้อยวัตต์ไม่ต้องติ๊กนะครับ เยี่ยมไขควงเนี่ยอาจารย์ อ่าเฮาเฮาเริ่มต้นที่
แถวชุมชนของเรานะครับจะไม่ค่อยมี
หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ก่อนนะครับ
แถวชุมชนของเราจะไม่ค่อยมีงานพระราชทานเพลิงศพ
ปั๊บ เฮาก็ติ๊กลงปั๊บ
ซึ่งเป็น พระกรุณาธิคุณนะครับของพระบาทสมเด็จ
นี่เข้าใจเนาะอาจารย์
คือกันเบิดแม่นบ่
พระเจ้าอยู่หัวนะครับที่
แม่นครับ
อันกลางลงเบิด
ได้ทรง
แม่นอันกลางลงเบิดคือเริ่มต้นที่แปดพันก่อน
มีในงานนี้ด้วยแล้วก็
ถ้า ถ้าเฮียตาลว่ามันคอยอยู่ก็
แล้วก็หลวงปู่ของเรานะครับเป็นพระเจดีย์องค์หนึ่งนะครับที่
จังมาติ๊กเป็น สองพันห้าร้อย วัตต์
ได้รับน้ำหลวงอาบศพ
โอ้ย สองพันหนึ่งร้อย วัตต์
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็วันนี้
ถ้าสองพันห้าร้อยวัตต์มันมัน
ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจาก
มันจะโหดโพด เอาพันแปดกับสองพันเอ็ดครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าติ๊กเลี้ยวถ้าบ่กดตัวนี้
ดังนั้นนะครับก็ขอนำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับให้กับ
มันบ่ทำงานเด้
ญาติธรรม
แม่นครับ กดแม่น
ญาติพี่น้องที่เดินทางมานะครับ
กดเข้าทั้งสอง
มีความประสงค์ที่จะร่วม
ถึง ทั้งสองครับ
เป็นเจ้าภาพ
ตัวนี้ก็กด เพราะว่าเฮาลิงก์เบิดแม่นบ่ล่ะ
ถวายผ้าไตรบางสุกุลนะครับ
เฮาลิงก์หนึ่งสอง เฮาลิงก์หนึ่งสองสามสี่เฮาก็กดสองตัวเลยครับ
ก็สามารถที่จะ ร่วมบูชาผ้าไตรบางสุกุลนะครับได้ในช่วงนี้เพราะ
แม่นครับ
นี่ถูกต้องมั้นี่
ว่า ยังพอมีเวลาหลงเหลืออยู่
ตัวกลางลงเนี่ย
ตัวกลางลงเบิด
ยังพอมีเวลาหลงเหลืออยู่ที่เราจะได้ประกอบพิธีการนะครับ
แม่นครับเป็นพันแปดร้อยวัตต์นี่
ถูกต้องอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นถ้ามันยังเบาอยู่เฮาสิลองสองพันเอ็ดก่อนบ่
อันนี้ละสองพันเอ็ดนี่ละก่อนเอ้ยพันแปดนี่ละก่อน
เอาพันแปดเนาะ
อ่า
ถ้ามันยังเบาอยู่แบบว่าบ่สะใจเฮาก็ยังมากดเป็น
ซึ่งวันนี้นะครับหลังจาก มีการ เผาจริงนะครับมีการ
สองพันหนึ่งร้อยวัตต์ ครับ
เราจะเอามาตัวนี้ลง
ฌาปนกิจจริงนะครับก็หลังจากนั้นนะครับวันนี้ก็จะมี
แม่นครับ ก็เลื่อนเลื่อนตัวนี้ลงเอาตัวนี้ขึ้นตามตามตามกราฟมันนี่
มหรสพนะครับในวันในวันนี้นะครับ
ครับ
จ้า
ซึ่งเป็น
เอา
โอ้แอมกับแอมเงินเส้น
หมอลำประยุกต์ หมอลำประยุกต์จากขอนแก่น
มาบริการอีก
<laughs> เดี๋ยวลอง
โอ้ดีหลาย
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวัน
เดี๋ยวลองพันแปดร้อยวัตต์เบิ่งก่อนครับพี่น้อง
ดีแห้งดีแห้งโอ้ย
นะครับวันนี้เป็นหมอลำประยุกต์ที่จะมาให้
มันจะเป็นระบบติ๊กนะครับตัวนี้เป็นระบบติ๊ก
ญาติพี่น้องเขาได้ร่วม
ระบบเลื่อน
ได้ร่วมดูร่วมชมนะครับ
อาจารย์กลางเต้นเลยบ่เฮาเฮาจังกลางบ่
ซึ่งเป็นทางคณะกรรมการทางวัดได้ว่าจ้างนะครับหมอลำ
เดี๋ยวมันสิปลิวเนาะ สวัสดีครับ
ธีรวัฒน์เวรุวันและหอมจันดารุณเด่น ซึ่งคืนพรุ่งนี้นะครับ
ตู้โหลด ตู้โหลดทางใต้บ่
ช่วงเช้าวันพรุ่งนี้จะมีการเก็บอัฐิ
อยู่ อยู่อยู่กลางครับ
เก็บอัฐิหลวงปู่แล้วก็บรรจุอัฐิและเจดีย์
แล้วก็อยู่ขอบสองขอบ กลางตัวหนึ่ง
ตอนกลางคืนนะครับก็จะมี
แล้วก็ขอบสองขอบ
บ่ตู้ตู้ใหญ่ว่างใส่ก็ได้ว่าแต่สายมันฮอดสองข้าง
มหรสพ ฉลองอัฐิหรือว่างานบุญแจกข้าวที่บ้านเราเคยได้กระทำนะครับ
ตู้ใหญ่ก็ว่างใต้นี่ก็ได้ครับ
คืนนี้นะครับขอเรียนสำหรับญาติพี่น้องที่จะมาร่วมงานครับตอนกลางคืน
ใต้กลางนี่ละทั้งกลางโลด
ของกลาง
มีมหรสพ
มันถึงก่อนนะครับมันว่า
ครับเอาทั้งกลางก็ได้
ว่าจะเอาขึ้นเอาตัวนี้ไปว่างนี่
ฉลองตลอดคืนนะครับวันพรุ่งนี้เป็น
อะ
เอาตัวนี้ขึ้นไปเสียบนี่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมสิแบ่งให้ซ้ายขวากัน
หมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น คณะขวัญใจแฟนของแมนจักรพันธ์
เอาขึ้นเทิงมันโยกยากบ่ล่ะ
วันนี้วันพรุ่งนี้นะครับ
บอกไฟมันมีจักอัน
มีสองตัวครับ มีซ้ายกับขวา
โอ้มีซ้ายกับขวาแค่นั้นเอาตัวนี้ขึ้นกลางเพิ่น
มหรสพตลอดคืนของวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอนำเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับ
เออเอาตัวนี้ขึ้นกลาง ขอบคุณเครื่องปั่นไฟจากใจบุญวอเทคนะครับ
ญาติพี่น้องทุกท่านนะครับได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ
เอา บ้องเว้นไปปั่นใส่ก็ยังเห็นเลียนไปทางย่างซุ่มใหญ่
โอ้ยผม ไปส่งอันหน้าครับ
โอ้ นี่ครับเครื่องปั่นไฟใจบุญวอเทคครับโอ้สวยงามเลย หกสิบ แอล เอส นะครับ เอาลองพันแปดร้อยวัตต์เบิ่งก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจังน้อย ก็เปิดเพลงบ่ได้อีกเนาะ
บ่กล้องนี่วะ
เฮ้ยเฮียดันเขาเจ้าสวดอยู่แม่นบ่
ไปครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย เอากล้อง
เฮาลองเลยเนาะ
แม่น
เฮาลองเปิดเพลงกับฮู้ครับว่ามันแฮงมันคอยส่ำใด นะ
โอ้ปักกลมอย่างดีเลย
ปักแบบดีเลยครับ
อืม
โอ้นี่ครับประหยัด power ลงไปอีก ประหยัดไปอีกจักแท่นเฮีย
สองแผ่นครับ
ปกติ อีกสองแท่นเนาะโอ้ยอีกแท่นหนึ่ง
ครับแผ่นหนึ่ง น้ำหนักรถก็เบาขึ้นไปอีกน้ำหนักบ่มีเกินครับ
เบากว่าเลยครับ
ถ้าใส่เบียดนี่ก็ได้แม่นบ่นี่
นี่ครับ ฮะ
ใส่เบียดก็ได้
ได้ครับ เพราะว่ามันให้ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์เด้แม่นครับ
ครับ
ขึ้นให้รถเนาะ
คือถ้ามันมีปัญหาตัวใดตัวหนึ่งเฮายังเหลืออีกซ้ำสองแท่นเนี่ย
แม่น
เพราะว่าเฮาเฮาสำรองไว้แท่นหนึ่งมันบ่ล่ะเออ คือถ้ามีปัญหาก็ยังเหลือ power อีก
ซื้อมาไว้สำรอง
อีกแท่นหนึ่ง อีกแท่นหนึ่งครับ
มันบ่งบอกถึงความรวยเว้ยมาซื้อสำแอมมาไว้สำรองนี่
บ่รวยหรอกทุกไปหนา
เส้น <laughs> คันอยากทุกข์ให้เฮ็ดเครื่องเสียง
บ่รวย บ่รวยซ้ำจอบาดาลหรอก
ตะกี้ไอ้โน่นแฮ่งรวยกว่านี้
เออ <laughs> ตะกี้ใส่สร้อยใส่แหวนมาเป็นหยัง
เออคู่มื้อ
ซุมื้อบ่มีหยังครับพี่น้อง
ญาติฟ้าลงบ่ ญาติฟ้าผ่าบ่
บ่
ไปจ้ะ
เอาไปเอาไปขายเบิดช่วงมันขึ้นหลายๆเด้
บ่ได้จำบ่
บ่บ่ได้จำเลยขาย ช่วงมันขึ้น สามหมื่น เท่าไหร่นั่น
ขายเลย
ขายเลยครับบ่ได้จำเลยครับ
จำเฮ็ดหยังเสียเวลาเนาะ
แม่นเสียเวลา เอาขันเขาเด้ออาจารย์เฮา โอเคครับสำหรับคลิปนี้มันสิยาวโพดสิบนาทีกว่าละ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับฝากไว้นำครับอุบลสายัณต์ซาวด์ เอฟ สาม ครับบริหารงานโดยอาจารย์ตาลโอ้ย เอฟ สี่ ครับ โทษโทษหลายๆ เอฟ สี่ ครับ อืมโฆษณาผิดโอ้ยสปอนเซอร์บ่เข้าเลยเด้นี่ เอฟ สี่ ครับ เอฟ สี่